งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญ ญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ใน หลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่ฉั น ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
ยิ้มในแววตาสื่อภาษาที่แสนจริงใจ เสียงหัวเราะลูกใครช่างสดใสและไร้เดียงสา ศิษย์นั้นเป็นดังผ้าขาวที่ครูคอยเฝ้าห่วงหา แต่งแต้มเติมเต็มปัญญาให้สวยดังฝัน เหมือนการสร้างบ้านที่ต้องวางรากฐานดีๆ ปลูกฝังให้รู้ให้มี ความคิดสวยงามสร้างสรรค์ เหนื่อยยากลำบากแค่ไหน ไม่เคยสิ้นสุดความฝัน แกร่งกล้ามานานด้วยจิตวิญญาณของครู สิ่งที่ครูนั้น ใฝ่ฝันไม่ใช่รางวัลยิ่งใหญ่เลิศหรูภาคภูมิใจเกียรติยศของชีวิตครู ไม่มีสิ่งใด สุขใจ เท่ากับได้ประคองอุ้มชู ทุ่มเทใจให้ศิษย์ได้มีความรู้ ให้เป็นคนดี นับวันเดือนปีที่ครูนี้เฝ้าเจียระไน เพชรเม็ดน้อยประกายด้วยความรู้ที่ครูให้นี้ เมื่อถึงวันศิษย์จากไป หัวใจก็ห่วงอยู่ดี ล้ำไกลเกินหน้าที่แห่งชีวิตครู สิ่งที่ครูนั้น ใฝ่ฝันไม่ใช่รางวัลยิ่งใหญ่เลิศหรูภาคภูมิใจเกียรติยศของชีวิตครู ไม่มีสิ่งใด สุขใจ เท่ากับได้ประคองอุ้มชู ทุ่มเทใจให้ศิษย์ได้มีความรู้ ให้เป็นคนดี สิ่งที่ครูนั้น ใฝ่ฝันไม่ใช่รางวัลยิ่งใหญ่เลิศหรูภาคภูมิใจเกียรติยศของชีวิตครู ไม่มีสิ่งใด สุขใจ เท่ากับได้ประคองอุ้มชู ทุ่มเทใจให้ศิษย์ได้มีความรู้ ให้เป็นคนดี ทุ่มเทใจให้ศิษย์ได้มีความรู้ คู่กับความดี
เรียนท่าน ผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เคารพ เนื่องในโอกาสวันเกษียณอายุราชการของครูผู้ทรงคุณค่าทางการศึกษา ผมในฐานะ ผู้แทน ข้าราชการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรีตราด ขอขอบคุณสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความทุ่มเท ด้วยความเสียสละ ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครู ที่ได้สร้างสรรค์ให้กับลูกๆของเรา ได้สามารถเจริญเติบโตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ณ วันนี้ถึงเวลาที่ท่านทั้งหลาย จะได้ไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ในวัยเกษียณอายุราชการ ถึงแม้ว่าท่านทั้งหลายจะเกษียณอายุราชการไปแล้ว แต่ท่านก็ยังสามารถที่จะ ทำกิจกรรมต่างๆได้ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม สามารถใช้ความรู้ความสามารถในวงการศึกษา บางท่านก็อาจจะทำงานอดิเรก บางท่านได้มีโอกาสได้ทำงานที่ตนเองรักในวัยเกษียณ ท้ายนี้ขออำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านเคารพบูชา พระบารมีของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระบารมีของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง ดำเนินชีวิตในวัยเกษียณอายุราชการด้วยความสุขตลอดไป ขอขอบพระคุณครับ
ได้ท ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่น